สวัสดีครับเพื่อนๆ มีคำถามมาช่วงนี้หลายท่านว่าถ้าเราใส่ปุ๋ยพวก 0-52-34 กับพวกธาตุรองเสริมที่เป็นคีเลตเนี่ย มันจะตกตะกอนไหมนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงสำคัญที่เราจะต้องสะสมตาดอกนะครับ ไม่ว่าเราจะพ่น 0-52-34 หรือใครจะใช้สูตร 4-24-24 หรือใครจะใช้สูตร 10-52-17 บวก 00-50 นะครับ มันจะเป็นสูตรปุ๋ยที่เป็น N ต่ำ PK สูงหมดนะครับ อันนี้พี่น้องเกษตรกรก็เลยจะกังวลว่าเอ๊ะมันมี ปฏิกิริยาเป็นยังไงกับธาตุรองเสริมนะครับ อันนี้ผมแต่ก่อนอื่นผมให้ดู ธาตุรองเสริม อันนี้เมทัล EDTA ฮะ นะครับ เมทัล EDTA ก็มีสีเขียวปนทอง การละลายตัวก่อน นะฮะให้ดูใกล้ๆก่อนว่าคีเลตเนี่ย ถ้าปุ๋ยคีเลตจริงๆมันจะใสเลยครับ เห็นชัดไหมครับ เห็นชัดไหมครับมันจะใสวิ่งเลยนะครับ มีสีแต่ใสวิ่งนะครับ นะ และการแตกตัวมันจะแตกตัวทันทีที่มันสัมผัสกับน้ำนะฮะ เห็นไหมครับ ละลายตัววิ่งหายวับไปกับตาเลย ไม่มีอะไรเหลือเลย เพราะว่ามันจะแตกตัวเป็นอิออนทันที อันนี้มันอาจจะใหญ่ดูไม่ชัดลองดูในกระบอกนี้ครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับหายวับไปกับตานะครับอันนี้ ก็ คราวนี้ ที่พี่น้องสงสัยกันว่าแล้วถ้าเป็น เอาฟอสฟอรัสลงไป นะครับเป็นไรไหมอันนี้ 0-52-34 พอดีผมมีอยู่ 20% นะครับ ก็ จริงๆต้องล้าง dripper ผมก็ขออนุญาตไม่ต้องล้างนะครับเอา นี่เลยลงไปเลย เห็นนะฮะไม่มีอะไรเกิดขึ้น นะครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ อ่ะคราวนี้เอาชัดๆเลยเอามันลงไปในนี้เลยครับอันนี้มันเจือจางแบบ ระดับหนึ่งแต่ว่าเอามันเข้มข้นสูงๆจัดๆเลยครับลงไปเลยครับ มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยฮะนะครับ อันนี้คือปุ๋ยคีเลตถ้าเราใช้ธาตุรองเสริมในรูปคีเลตนี่มันไม่ทำปฏิกิริยาแน่นอน นะครับ ลองดูจริงๆ 12-60-0 ไม่มีใครใช้หรอกครับ นะครับแต่ผมเอาให้ดูก็ลงไปได้ฮะ นะครับเรา ก็ไม่เป็นไรนะครับเราไม่ใช้ 12-60-0 กับการฉีดปุ๋ยทางใบฟอสฟอรัส ทางใบทางในช่วงดอกเพราะว่ามันเข้มข้นแรงไปนะครับส่วนใหญ่เราจะเอา 12-60-0 เป็นแม่ปุ๋ยที่ใช้ในปุ๋ยไฮโดรโปนิกนะครับอ่ะ เห็นภาพเข้าใจแล้วนะครับหายข้องใจกับปุ๋ยคีเลตครับขอบคุณครับสวัสดีครับ